สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำซุปกะทิมันฝรั่งกัน เราใช้ไก่เนาะเราก็ซอย ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ แล้วก็มันฝรั่งปอกเปลือก อันนี้เราจะสไลด์เอา สไลด์บางๆ แล้วก็มีหอม หอมหัวใหญ่ เราก็สไลด์หอมกัน แอบดูอุปกรณ์สไลด์ของเรา มีใส่ให้ดูนิดนึง ระวังมากระวังมือด้วย พอเหลือน้อยแล้วก็ต้องระวังมือเรา อันนี้พอได้ได้หอมซอย หอมหัวใหญ่ซอยแล้วเราก็ใช้ ขึ้นช่ายของฝรั่งขึ้นช่ายที่เนี่ยแหละเนาะ เราก็หั่นซอยๆเหมือนกัน เสร็จเราก็เตรียมตั้งเตาเลย อันนี้ซุปนี้เราใช้กะทิประมาณ สักหนึ่งแก้วนะ สามเดซิลิตร เด ดีเอ่อมิลลิลิตรนะ แล้วก็เอาลงไปผัดเนี่ย ผัดผัดช่วงที่ผัดเนี่ยเราก็ใส่ รสชาติลงไป เราจะใส่เกลือพริกไทยก็แล้วแต่เราเนาะ ชิมรส เราจะใส่ผงผักลงไปก็ได้ แล้วพอเราได้ที่แล้วเราก็เอาเขาขึ้นมาแล้วก็มาปั่นรอให้ให้เย็นก่อนเราอย่าปั่นร้อนๆนะ พอพักไว้แล้วก็เอามาปั่นปั่นมันก็จะได้เนื้อละเอียดอย่างนี้เลย แล้วเราก็เอาลงใส่ลงไปตั้งไฟใหม่ ช่วงนี้เราก็ต้องผัดไก่ไก่เนี่ยเราใส่พริกไทยกับกระเทียม ผัดกับเนยให้หอมๆไม่ต้องสุกมากเพราะเดี๋ยวเราก็เอาใส่ลงไปในซุปอีก ซุปเราก็ได้ที่แล้ว คนไปเรื่อยๆ ก็เสร็จแล้วนี่พอใส่ไก่ลงไปก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ